สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ผมจะมาแนะนำวิธีดักจับ แมลงวันทองก็คือวิธีใหม่ ที่ เราจะทำให้แมลงวันทองติดเต็มแบบนี้ครับ ก็คือเรา จะใช้กาว แล้วก็ เมทิล ยูจินอลเป็นหัวเชื้อ ซึ่งจะล่อแมลงวันทองให้ ให้มาติดแบบนี้เลยครับ แล้วผลไม้เราก็ไม่ต้องไปห่อ เดี๋ยวเรา เอาตัวอย่างมา นี่ครับ กาวดักจับ แมลงวันทอง แล้วก็ นี่ครับ เมทิลยูจินอล ซึ่งเป็นสารล่อแมลงวันทองนี่ครับ เดี๋ยวเรา มา แปะกันเลยครับ นี่เดี๋ยวเราเอา กระดาษ กาวเนี่ยลอกก่อน วิธีทำ ไม่ยากครับ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องสวนเกษตรเสริมทรัพย์นี่ครับ ลอกแบบนี้เลยครับ นี่ครับ กาวจะเหนียวมาก เมื่อเราลอกเสร็จให้เรา พับหงายหลัง แบบนี้ครับ หงายหลังแล้วก็ม้วนมา ม้วนแบบนี้ครับ แล้วก็มาซ้อนกัน นี่ ซ้อนกันแล้วมันก็จะติดกัน ติดกันเป็นแบบนี้ครับ อย่างนี้มัน มันอาจจะหลุดได้ เดี๋ยวเราก็ เจาะรูตรงนี้สักนิดหน่อย นะครับ เจาะรูก็หาไม้มาเหน็บ ไม้ อ่า ไม้ เนี่ยเหน็บตรงรูนี่ครับ เหน็บตรงนี้แล้วกาวก็จะไม่รูดลง ก็จะอยู่ เดี๋ยวเราก็พ่น สารล่อเขาเรียกสารล่อ เนี่ยพ่นแบบนี้เลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวแมลงวันทอง แมลงวันทองก็จะบินมาเกาะ นี่ครับ นี่แบบนี้เสร็จแล้วครับ เราเราก็จะนำไปผูก อ่านี่ครับ ไปผูกแล้วแขวนไว้ เดี๋ยวเขาได้กลิ่นเดี๋ยวเขาจะบินมา สารล่อนี่ไวมาก นี่ครับ เป็น สารล่อที่ ทำให้แมลงวันทอง บินมาเกาะ นี่ครับเรามาดูใกล้ๆครับ นี่ครับดูใกล้ๆว่าแมลงวันทอง เกาะเต็มเลยครับ นี่ครับ วิธีทำก็ง่ายๆหรือกระดาษกาว แล้วก็ กระป๋องที่เราเหลือใช้ แล้วก็หัวเชื้อ ล่อแมลงวันทอง นี่ครับผลงานที่เราทำไว้ ก็ติดเต็มเลยครับ กระป๋องนี้ก็เพิ่งทำเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วครับ นี่ก็เริ่มมาติดกันใหม่นี่ครับ ตัวยังดุกดิกดุกดิกอยู่เลยครับนี่ครับ นี่ครับนี่ตัว บินมาติดใหม่ คือได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องสวนเกษตรเสริมทรัพย์ ขอฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ